ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวกับนิธินาถราชนิยมในคุยกันเช้านี้
9:07 นค่ะช่วงที่3ของรายการคุยกันเช้านี้คุณผู้ฟังอยู่กับโอ๊คนิธินาถราชนิยมนะคะทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106เช้าของวันอังคาร29กรกฎาคม2568ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการวิเคราะห์ซะละค่ะเกิดอะไรขึ้นคุยกันแล้วว่าให้หยุดหยุดหยุดแล้วยังไงคะหลังเที่ยงคืนมายิงกันยันเช้าตรู่ของวันนี้เรียนสายรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศค่ะอาจารย์ปณิธานคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณนิธินาถครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหอาจารย์ค่ะช่วยวิเคราะห์หน่อยคนเข้ามาเม้นกันเยอะมากว่ามันไว้ใจไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเจรจาหยุดมันไม่หยุดอยู่แล้วอาจารย์คะทำไมอะคะเที่ยงคืนบอกให้หยุดทำไมถึงยังปะทะกันคะอาจารย์
ครับ ก็เพราะว่ากลไกในการหยุดยิง อย่างเป็นทางการยังไม่ได้เข้าระบบหรือยังไม่ได้มีการประชุมนะครับเช้านี้ก็ยังไม่ได้มีการประชุม
ค่ะ
ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะอันนั้นเป็นประเด็นแรกนะครับ
ค่ะ
การตกลงกันในหลักการอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอที่จะทำให้ข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยเป็นผลได้นะครับ
อืม ค่ะ
ในต่างประเทศข้อตกลงหยุดยิง ที่จะต้องมีกติกามีกลไก มีขั้นตอนหลายอย่างเนี่ยจะถูกพิจารณากันอยู่หลายรอบนะครับก่อนที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ อืม
ในเมื่อเราประกาศไปแล้วเพราะฉะนั้น การหยุดยิงที่จะทำได้จริงๆก็คงจะต้องรอให้คณะผู้บัญชาการทหารวันนี้
ค่ะ
ซึ่งเลื่อนเวลาพบกันไปแล้วนะครับพบกันให้ได้แล้วก็สามารถตกลงกันในกติกาในการ
ที่ 10 โมง
ปะทะในการถอนกำลังนะครับแล้วก็ในการปรับพื้นที่นะครับอันนั้นเป็นประเด็นแรก
ค่ะ
ประเด็นที่สองในส่วนของไทยเรายังต้อง จัดการกับปัญหาที่กัมพูชาลุกเข้ามาและวางกำลังในหลายพื้นที่นะครับทำให้เราต้องต่อสู้ผลักดันให้กัมพูชาออกไปที่เราเรียกกันว่าเราต้องสถาปนา
ค่ะ
พื้นที่ให้มั่นคงนะครับแล้วก็จัดระบบ การเข้าออกจัดระบบการต้านไม่ให้กัมพูชาลุกล้ำเข้ามาอีกในอนาคตให้ได้นะครับซึ่งกัมพูชา ก็ไม่ยอมในหลายพื้นที่เมื่อคืนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราต้องมีการปะทะนะครับมีบาดเจ็บมีเสียชีวิตแล้วก็ยังต่อเนื่องหลังเที่ยงคืนนะครับเพราะว่ากัมพูชาไม่ยอมถอนกำลัง
ค่ะ อืม
แล้วก็จะอาศัยกติกา การหยุดยิงนะครับวางกำลังไว้ในพื้นที่ของเราซึ่งเราก็ยอมไม่ได้ครับคุณนิตินาถครับ
ค่ะ สรุปแล้วพอบรรลุข้อตกลงว่าเที่ยงคืนต้องหยุดยิงในสงครามหลายๆคู่ที่ผ่านๆมาก็มีลักษณะแบบนี้เหรอคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าบางคู่ก็ดีขึ้นเพราะว่าเขาตกลงกันในกลไกก่อนนะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาก็ มีคณะผู้สังเกตการณ์เขาก็มี นะครับแนวทาง ที่ชัดเจนกว่าเรานะครับของเราก็รีบตกลงกันในเชิงนโยบายนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ากัมพูชาต้องการให้เราตกลงกันต้องการปิดล้อมเรานะครับต้องการใช้เงื่อนไขที่กัมพูชายังได้ประโยชน์จากการอยู่ในพื้นที่ของเรา นะครับเราจะให้เราหยุดยิงเพื่อให้เกิดความได้เปรียบในพื้นที่ซึ่งเราก็รับไม่ได้นะครับ
ค่ะ อา อา
และจำเป็นต้องผลักดันให้กัมพูชาออกไปจากพื้นที่ก่อนครับ
อืมทีนี้เรากลับมาคุยกันถึงเรื่องของการเจรจาที่มาเลเซียกันเมื่อวาน อาจารย์ว่ามันมีอะไรที่เขาไม่ได้พูดกับสื่อไหมคะมันจะมีข้อตกลงอะไรไหมคะอาจารย์ระหว่างประเทศสองประเทศนี้
ก็มีข้อสงสัยเยอะนะครับ
อืม
หลายเรื่องมากนะครับว่าทำไมมหาอำนาจถึงได้เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ อา
นะครับทั้งที่หลักการของอาเซียนก็ชัดเจนว่าไม่ต้องการให้มหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องในลักษณะแบบนี้แต่ว่าก็อาจจะเป็นความจำเป็นนะครับ
ค่ะ
ที่กัมพูชามองว่า จำเป็นต้องให้สหรัฐให้จีนมากดดันไทยด้วยเพราะว่าเขาเสียเปรียบในพื้นที่การรบนะครับทั้งที่ไทยเองก็ยืนยันแล้วว่ากัมพูชาจะต้องกลับมาแสดงความจริงใจ
ค่ะ อา
และเข้ามานะครับแก้ไขปัญหากับไทยก่อนนะครับแต่ว่ากัมพูชาก็คงจะใช้ทั้งอาเซียนทั้ง
ค่ะ
ทางมหาอำนาจที่เป็นมิตรประเทศของเราให้เป็นประโยชน์นะครับ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วลึกๆแล้วเนี่ยหลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับบทบาทของมาเลเซียนะครับซึ่งเป็น
อืม
ประธานหมุนเวียนอาเซียนถ้าเทียบกับสิงคโปร์เมื่อปี
ประธานอาเซียน
51 เทียบกับอินโดนีเซียเมื่อปี 54 นะครับความชัดเจนในการที่กัมพูชาลุกลานอธิปไตยไทยเนี่ยชัดเจนกว่าด้วยซ้ำนะครับ
อืม
แต่ว่าแรงกดดันต่อกัมพูชาโดยประธานอาเซียนก็ไม่มากนะครับหลายคนพูดไปถึงเรื่องของผลประโยชน์ของมาเลเซียบริษัทเทเลคอมขนาดใหญ่
อืม ค่ะ
นะครับที่สนับสนุนรัฐบาลแล้วขณะนี้ไปตั้งเสาสัญญาณตามแนวชายแดนอย่างที่เป็นข่าว
อา ค่ะ
นั่นก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่คนคาใจกันอยู่นะครับคุณนิธินาถครับ
อืมค่ะทำไมโดนัลด์ทรัมป์เขาถึงใส่ใจกับกรณีของไทยกัมพูชาขนาดนี้เมื่อเช้าหรือเปล่าคะอาจารย์ที่เขาก็โพสต์ที่เขาในบน X ที่เขาบอกว่าเขาเป็น President of Peace เลยเขายุติสงครามมาหลายประเทศหลายคู่กรณีแล้วทั่วโลกใบนี้
ครับนั่นเป็นนโยบายหาเสียงเขาตั้งแต่แรกนะครับว่าเขาจะเป็นผู้นำสันติภาพเขาต้องการรางวัลสันติภาพเขาต้องการให้เห็นว่าสันติภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยดีกับมหาอำนาจดีกับเขาดีกับเศรษฐกิจของอเมริกันนะครับซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายที่เขาหาเสียงไว้นะครับ
อืม อืมอืมอืม
แต่ประเด็นที่เขาไปผูกกับเงื่อนไขของภาษีก็เป็น
อา
เงื่อนไขเฉพาะนะครับที่เขากำลังเจรจาต่อรองกับเรากับกัมพูชาอยู่นะครับขณะนี้หลายประเทศก็สนใจนะครับสหภาพยุโรปก็เพิ่งสรุปอัตราภาษี
ค่ะ
ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ
ค่ะ
15% นะครับหลายประเทศก็อาจจะได้ 10% หรือว่าไม่สูงเกิน 20% เขาก็ทราบดีว่าทั้งกัมพูชาทั้งไทยซึ่งยังไม่ได้สรุปข้อตกลงนี้
อืม
ก็สนใจที่จะ ได้รับการนะครับลดหย่อนภาษีการค้ามากขึ้นนะครับเขาก็ใช้เงื่อนไขนี้ครับมา
ค่ะ
กดดันเรานะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เขาสามารถทำได้ในสิทธิ์ของเขาก็จริงนะครับ
อืม
แต่เราก็ควรจะยืนยันว่าทั้งหมดทั้งปวงเหนือไปกว่าเรื่องของภาษีก็คือเรื่องของอธิปไตยเรื่องของดินแดนนะครับ
อา ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ก็ต้องสื่อสารให้กับสหรัฐให้ชัดเจนแต่สหรัฐก็ส่งกำลังบำรุงให้กับไทยอยู่เสมอในรอบหลายปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
ยุทโธปกรณ์ที่เราใช้ในการผลักดันกัมพูชาก็มาจากสหรัฐเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นความสำคัญของสหรัฐต่อไทยนะครับ
ค่ะการที่เจรจาเมื่อวานแล้วก็บรรลุข้อตกลงกันได้หลักๆเลยใช่เรื่องที่ทั้งไทยและกัมพูชากลัวเรื่องภาษีการค้าที่สหรัฐที่โดนัลด์ทรัมป์เขาขู่ไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่ครับไม่ใช่หลักนะครับ
ไม่ใช่ อืม
เรื่องภาษีก็เป็นเรื่องรองนะครับเรื่องแรกก็คือ ต้องการชิงความได้เปรียบนะครับ โดยเฉพาะฝั่งกัมพูชาเรื่องหลักๆก็คือเรื่องดินแดนครับเรื่องอธิปไตยครับเรื่องศาลยุติธรรมระหว่างประเทศครับ
อืม ค่ะอาจารย์ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เมื่อวานหรือเปล่าคะอาจารย์เขาค้นคนเขาอาจารย์บอกว่าการเจรจาเนี่ยฝ่ายเราดูเหมือนจะเสียเปรียบแล้วอาจารย์ก็บอกว่าเวทีเจรจาเนี่ยเหมือนทุกฝ่ายมีวาระซ่อนเร้นอยากให้อาจารย์ขยายความเพิ่มเติมสักนิดค่ะ
ครับก็ชัดเจนสั้นๆนะครับ กัมพูชาต้องได้รับการประจานประณามมากกว่านี้ถ้าเราเชื่อว่าข้อมูลของเราที่สหประชาชาติที่นานาชาติเราได้นำเสนอแล้วมันชัดเจนนะครับว่าเราเป็นฝ่ายถูกลุกลานเราเป็นฝ่ายถูกกระทำนะครับและการกระทำก็ชัดเจนนะครับที่โรงพยาบาล
ค่ะ อืม
ไม่ใช่แห่งเดียวด้วยซ้ำนะครับที่หลายแห่งที่ต้องปิดไป
ค่ะ ใช่ใช่
นะครับที่ชุมชนที่ร้านสะดวกซื้อครอบครัวที่แทบจะไม่เหลือสมาชิก
อืม
แล้วนะครับอย่างเช่นกรณีที่เรานำเสนอก็ชัดเจนนะครับว่ากัมพูชาต้องได้รับการกดดันต้องได้รับการยื่นเงื่อนไขจากหลายๆฝ่ายแต่ว่าเผอิญว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นการตัดสินใจไปแล้วบางส่วนว่าเลือกเข้าข้างกัมพูชาเพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านั้นก็ไม่ได้มีผลมาก
อืม
แต่ว่าก็มีผลในการยับยั้งไม่ให้ประเทศเหล่านั้นกลับมาคุกคามเรานะครับในขณะเดียวกันพันธมิตรของเราก็ไม่ได้แสดงบทบาทมากนะครับในการแสดงความไม่พอใจแสดงความดุดันที่จะจัดการกับกัมพูชานะครับและทำให้บรรยากาศการค้าการลงทุนความร่วมมือมันแปรปรวนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าทั้งแต่ละฝ่ายก็มีผลประโยชน์ในการเกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งมาเลเซียซึ่งเสนอตัวว่าจะเป็นคนกลางในการเชื่อมประสานเสนอตัวว่าเป็นเพื่อนของเราแต่ก็ไม่ได้มีข้อกล่าวหาหรือคอรหาอะไร
อืม ค่ะ
ทั้งทางการและไม่เป็นทางการก็ได้นะครับว่ากัมพูชาทำแบบนี้ไม่เป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นครั้งแรกๆด้วยซ้ำที่กัมพูชาจะดูเหมือนกับว่ามีพฤติกรรมทำลายอาเซียนนะครับเพราะว่าอาเซียนเนี่ยมีกติกาที่จะไม่แทรกแซงกิจการภายในจะไม่รบกันไม่ใช้กำลังนะครับตั้งแต่ก่อสร้างมานะครับในแง่ขององค์กรของอาเซียนขณะนี้ก็ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอาเซียนทางนายอันวาอิบราฮิมน่าจะต้องตระหนักมากกว่านี้ครับ
อืมเดี๋ยว10โมงที่เขาบอกเลื่อนการประชุมระดับแม่ทัพภาคกันนะคะอาจารย์จาก7โมงไปเป็น10โมงอีกโดยประมาณ45นาทีตรงนี้เนี่ยพอเจรจาระดับแม่ทัพภาคเสร็จต้องหยุดต้องยุติการยิงเลย
ก็จะเข้าสู่กรอบที่จะยุติการยิงนะครับแต่ต้องดูว่ากำลังที่จะถอนออกไปจะปลอดภัยขนาดไหน
อืม อืม
ของทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็
ค่ะ
การหยุดยิงจริงๆในหลายพื้นที่ก็น่าจะทำได้นะครับแต่ในหลายพื้นที่ที่กัมพูชายังไม่ถอนนะครับออกไปก็คงต้องดูว่าจะทำอย่างไรหรือว่าที่กัมพูชาคิดว่ายังได้เปรียบและ
อืม
จะเปิดฉากโจมตีไทยอีกนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ขณะนี้ตั้งแต่เช้าสถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ในหลายพื้นที่ก็มีไม่มีการปฏิบัติการอะไรนะครับแต่ว่าใช่ครับก็ยังมีบางพื้นที่ที่เราต้องคุยกันนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะต้องสร้างกติกาขึ้นมาใหม่
ค่ะ อืม
ตามแนวชายแดนนะครับโดยกองกำลังทั้งสองฝ่ายคงต้องปรับตัวนะครับแล้วก็วางกำลังในรูปแบบที่ไม่ล่อแหลมต่อการทำสงครามแบบนี้อีกครับ
ค่ะ อืมแล้วตามสถานการณ์เดิมๆเหรอคะอาจารย์ปราสาททั้งหลาย ภูทั้งหลาย มันจะไปเหมือนเดิมไหมคะอยู่กันอย่างละครึ่งทหารคนละ6นาย7นายอะไรก็ว่ากันไปมันจะเหมือนเดิมกับก่อนที่จะมีเหตุการณ์ไหมคะอาจารย์
ไม่น่าจะเหมือนเดิมแล้วนะครับ
ไม่น่าจะเหมือนเดิมอืม
เพราะว่าในบางพื้นที่เราน่าจะเข้าไปควบคุมได้ นะครับ มากขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คงจะไม่อนุญาตให้มีการกระทำแบบนั้นอีก
อืม
นะครับแต่ในบางพื้นที่ที่ยังต้องเจรจาแล้วก็เขายังสามารถยึดครองอยู่ได้ก็อาจจะต้องมีการวางระบบใกล้เคียงกับเดิมนะครับแต่ว่าจะต้องมีการคัดกรองไม่ให้มีการยั่วยุและรีบเข้าสู่การเจรจาในเรื่องการจัดทำหลักเขตแดนนะครับในช่วง
ค่ะ
ที่จะมาถึงข้างหน้านี้ก็จะเป็น2ตัวนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ในหลาย นะครับแห่งนะครับบางปราสาทที่เรา วางกำลังไว้ได้แล้วนะครับแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้เพราะว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในเขตต่างๆไทยตรงนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาสามารถเปิดพื้นที่ให้คนเข้าออกได้ด้วยกติกาของเรานะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม
ในบางพื้นที่ที่กัมพูชายัง ต่อต้านในการกระทำแบบนี้อยู่ก็คงจะต้องเจรจากันนะครับเพราะว่าการใช้กำลังนับตั้งแต่วันนี้ไปก็อาจจะยากขึ้นครับแล้วก็
อืม
อาจจะทำให้กัมพูชามีเงื่อนไขในการปิดล้อมเราอีกครับในเวทีระหว่างประเทศครับ
อืมซึ่งมันจะมีรายละเอียดที่ต้องไปคุยโดยเฉพาะในเรื่องของพื้นที่เอ๊ะรายละเอียดคุยเรื่องของพื้นที่นี่ต้องเป็นระดับไหนคุยอะคะอาจารย์
ระดับ RBC ครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีระดับ GBC ตามมานะครับ
GBC ค่ะ
ในเรื่องของสถานการณ์โดยทั่วไป RBC ก็คือของกองกำลังของกองทัพภาคที่1ภาคที่ 2จะคุยกับกองกำลังนะภาคที่4ภาคที่5ของกัมพูชานะครับวันที่4สิงหา
แม่ทัพภาค ค่ะ อืม
ก็จะชัดเจนขึ้นที่สุดนะครับวันนี้ก็คงจะได้กติกาได้กลไกมาปรับแก้แล้วก็เข้าสู่ การบังคับใช้ในบางส่วนนะครับแต่วัน
ค่ะ
ที่ 4 ถ้าประชุมได้จริงไม่มีการเลื่อนออกไปอีกนะครับก็จะชัดเจนนะครับว่าที่สุดแล้วเสถียรภาพจะเกิดขึ้นได้อย่างไรจากการ
อืม
มีปฏิบัติการมีการวางกำลังในลักษณะ ที่จะเห็นภายในเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะในฐานะอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศจากประสบการณ์ด้านนี้มาตลอดหลายสิบปีอาจารย์วิเคราะห์ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ ไทย-กัมพูชาจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรคะอาจารย์
ก็ค่อนข้างที่จะ เสียหายมากนะครับ
อืม
ได้รับผลกระทบ จากการสู้รบครั้งใหญ่ นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งสำคัญของอาเซียนและของโลกด้วยเพราะว่าเข้าไปสู่กติกาสากลเข้าไปสู่เวทีคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติซึ่งระบุว่า
ค่ะ
ความขัดแย้งครั้งนี้เป็นภัยคุกคามต่อเสถียรภาพและสันติภาพของโลกแล้วก็แทรกวาระเร่งด่วนเข้าไปเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวกันครั้งใหญ่นะครับวาง กฎเกณฑ์กติกานะครับให้ดีขึ้นไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้อีกนะครับแล้วก็อาจจะต้องยกเลิกข้อตกลงเดิมหรือปรับปรุงข้อตกลงเดิมให้ทำงานให้ได้มากกว่านี้นะครับเพิ่มเติมไปจากการวางกำลังให้เข้มแข็ง
อืม
ตามแนวชายแดนนะครับไม่เปิดโอกาสให้มีการลุกเข้ามาวางทุ่นระเบิด
อืม
หรือว่ายึดจุดสูงข่มหรือว่า ยึดพื้นที่ในเชิงยุทธวิธีเพื่อที่จะเตรียมตัวทำสงครามกับเราแบบครั้งนี้อีกนะครับแล้วก็จะต้องคัดกรองไม่ให้เกิดการยั่วยุนะครับการแลกกันนะครับของประชาชนของทั้งสองฝ่ายนะครับ
อืม อา ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดง่ายๆว่า75 ปี
อืม
ที่ผ่านมาที่จะฉลองกันในปีนี้ก็คงจะต้องเริ่มต้นใหม่
อืม
อีก75 ปีข้างหน้าด้วยกลไกสมัยใหม่ของคนรุ่นใหม่ๆที่
ค่ะ
ยึดสันติเป็นหลักโดยเฉพาะทางฝั่งกัมพูชานะครับที่อาจจะต้องดูว่าในอนาคตเราจะร่วมมือกับคนรุ่นใหม่ๆที่ไม่กระหายสงครามแบบคนรุ่นนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายค่อนข้างมากและไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้สำหรับหลายครอบครัวที่สูญเสียครับ
อืมใช่ ความสัมพันธ์ฉันมิตร ยากที่จะกลับมาประสานรอยร้าวไหมคะอาจารย์หรือว่าตราบใดที่ยังเป็นขออนุญาตเป็นรัฐบาลชุดนี้อยู่หรือถ้าเปลี่ยนรัฐบาลไปเกี่ยวกับรัฐบาลไหมคะอาจารย์
คือรัฐบาลมาตามวาระ
อา
ไปตาม
ใช่มาแล้วก็ไป
วิถีนะครับ ผู้นำก็เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าของกัมพูชาจะอยู่นานถึง40 ปี
อา ค่ะ
นะครับแต่ว่าความสัมพันธ์อันล้าวลึกของประชาชนยากที่จะเยียวยานะครับ
อืม
และไม่มีองค์กรไหนที่มีหน้าที่โดยตรงอาจต้องใช้เวลาอาจจะต้องช่วยเหลือกันเองนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะต้องวางแผน ในอนาคตร่วมกันในลักษณะใหม่ๆแต่ใช่ครับความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ปะทุขึ้นมานะครับก็
ค่ะ อืม
ถูกมองจากหลายส่วนว่าเป็นปัญหาเร่งเร้าทำให้เกิดการบานปลายนะครับแต่ใช่ครับปัญหา ดั้งเดิมที่กรอบการพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็น MOU ฉบับไหนหรือข้อตกลงอะไรก็ไม่มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะกัมพูชาไม่ตอบรับต่อกลไกเหล่านี้
ค่ะ อืม
แล้วก็กลับไปหากลไกนานาชาติแล้วนานาชาติก็เปิดช่องให้กัมพูชาทำด้วยนะครับ
อา
อันนี้ก็จะต้องไปดูว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรแต่ว่าที่สุดแล้ววันนี้บทเรียนของทั้งสองฝ่ายก็คือว่าไม่มีใครได้ประโยชน์จาก
ค่ะ อืม
สงครามครั้งนี้เท่าไหร่นะครับยกเว้นกลุ่ม
ค่ะ
ของคนบางประเภท จำนวนน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงต้องไป
ค่ะ
ดูแลปิดล้อมคนเหล่านั้นอย่าให้มีอิทธิพลมีบทบาทแบบนี้อีกครับ
เอาละค่ะวันนี้ชัดเจนจากอาจารย์ปณิธานขอบพระคุณนะคะอาจารย์ขาที่มาวิเคราะห์ให้ฟังขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณเช่นเดียวกันสวัสดีค่ะอาจารย์ปณิธานค่ะรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศ 9:23 น.อีกโดยประมาณครึ่งชั่วโมงที่จะคุยกันประชุมกันในระดับของทัพภาค แล้วก็ตั้งแต่สว่างมานะคะตั้งแต่สว่างมาเท่าที่อัปเดตดูตามหน้าเพจข่าวยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเข้ามาเพิ่มเติมและจนเจรจากันระดับทัพภาคก็น่าจะไม่มีแล้วนะคะน่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็ขอให้ไม่มีละค่ะเพราะว่าจะได้ไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้นเพิ่มเติมไปมากกว่านี้